เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะแล้วเราก็อยู่กับเกม bleach brave soul อีกเช่นเคย อันนี้ก็พามาดูกาชา กาชาใหม่ที่กำลังจะมานะฮะ ในวันที่ สิบหก นี้ กาชา Arrancar สุดโหด อ่ามันเป็นชื่อนะ แต่ว่าตัวจะโหดไหมเดี๋ยวต้องไปดูกัน ก็มีอุนคิราครับ ยามี่ แล้วก็ อ่าเจ้า เจ้า อะไรวะ โซมารี เออ กาชานี้ก็มีความพิเศษนะฮะ พิเศษตรงที่อ่า <coughs> ใน step ที่ ยี่สิบห้า เขาจะเอาการันตีให้เราเลย คือให้เราไปเลือกเลย มีตั๋วหนึ่งอันให้เราไปเลือกเลยตัวไหนก็ได้ใน สาม ตัวหน้าตู้นี้นะฮะ ให้ตั๋วมาหนึ่งอันใน step ยี่สิบห้า ไปเลือกได้เลย rate เขานะฮะ <coughs> rate เขาก็จะประมาณนี้ step ที่ สาม กับ สิบสาม การันตีฮะหนึ่งตัว ห้า ดาว หนึ่ง ตัวแน่นอน หก กับ สิบหก ครับ การันตี ห้า ดาว หนึ่ง ตัวเช่นกัน และใน step สิบ กับ ยี่สิบ ครับ การันตีหน้าตู้ หน้าตู้นะฮะ ย้ำเลย หนึ่ง ตัว step สิบ เราได้หน้าตู้แน่นอนครับ step ที่ ยี่สิบห้า ครับ เอาตั๋วไปเปิดเลยครับ แล้วก็ไปเลือกเอาเลยใน สาม ตัวหน้าตู้ฮะว่าเราจะเลือกตัวไหน อ่า ก็เดี๋ยวมาดูตัวร่วมตู้กันหน่อยครับ ตัวร่วมตู้ก็มีอยู่ทั้งหมด อ่า หกตัวด้วยกันนะฮะ เริ่มต้นด้วยที่ตัวแรกครับ เทสลาม่วงตัวนี้ ลิงก์ drop หยาดน้ำสีส้ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ drop น้ำหอมเล็กบวกห้า น้ำหอมใหญ่บวกห้าของสีส้มนะ ศิลาบอกผลึกเสริมพลังครับ drop คัง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ไม่แรงมากครับ แต่มีติดสถานะแล้วแรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็มีประโยชน์เยอะมากๆครับ ต่อไปเป็นปู่ส้มครับ ปู่ส้มตัวนี้ลิงก์ดี drop หยาดน้ำสีม่วง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ drop คัง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หยาดน้ำม่วง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับ ability ครับ แล้วก็โจมตีใส่ศัตรูที่ไม่ติดสถานะผิดปกติ จะแรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยครับ ทางด้านตัวต่อไป งินส้มวัยเด็กฮะ งินส้มภาคอดีตครับ ตัวนี้ลิงก์ drop หยาดน้ำสีม่วง สามสิบเปอร์เซ็นต์ บล็อกการหลบหลีกของทุกสังกัดทุกชนเผ่าครับ อันนี้ถือว่าดีมาก drop หยาดน้ำ เอ้ย drop น้ำหอมเล็กสีม่วงบวกห้าครับ แล้วก็หยาดน้ำสีม่วง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากลิงก์แล้วก็เป็น drop ด้วยนะฮะ ต่อไปเป็นป้าอุโนฮนะแดงครับ ป้าอุโนฮนะแดงตัวนี้บล็อกการหลบหลีกของทุกสังกัดฮะ ตัวดีของสีแดงเช่นกัน สีแดงมีบล็อกการหลบหลีกของทุกสังกัดนี่ค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วเนี่ย แล้วก็ดันกิวเอสปาด้าระยะไกลครับสำหรับป้าอุโนฮนะ ต่อไปเป็นอุนส้มครับ อุนคิวราส้มตัวนี้ ดันกิวเอสปาด้าระยะไกลครับ ตีปกติดีจัดแรงจัดครับ มี boost ติดสถานะผิดปกติครับ แรงขึ้น แปดสิบเป ปอร์เซ็นต์ ก็คือแรงจัดๆดีจัดๆเลยสำหรับอุ่น ต่อไปเป็นโทเซนฮะ โทเซนแดง ตัวนี้อ่า drop หยาดน้ำสีเขียว สามสิบเปอร์เซ็นต์ เล่นดีครับ ปัจจุบันเล่นได้ดีอยู่ ตู้นี้ผมมองว่าหน้าตู้งั้นๆนะ แต่ตัวร่วมตู้ค่อนข้างโอเคอยู่ หน้าตู้นี่เดี๋ยวต้องไปดูกันว่าจะงั้นๆจริงไหม แต่ตัวร่วมตู้ที่ผมพูดถึงนะฮะ มีปูที่ค่อนข้างที่จะโอเค งินค่อนข้างที่จะโอเคครับ เทสลาค่อนข้างที่จะโอเค แต่ละตัวเป็นตัวแบบประโยชน์ทั้งนั้นเลย แต่ที่แบบดีจริงๆ อุนส้มฮะ แรงจัดดีจัดครับสำหรับอุนส้ม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวหน้าตู้กัน มาดูทางด้านของอุนม่วงครับ อุนคิราม่วงร่างปลดปล่อยนะฮะ ปลดปล่อยครั้งแรก ตัวนี้ตีไกล อ่า มีสถานะลูกกินฮะ ลูกกินเป็นสถานที่ดีนะ อารันคาเอสปาดาสังหารมนุษย์ครับ ก็เป็นสาย เอส พี เอส พี สูง แปดร้อยห้าสิบสอง เลย ค่อนข้างสูงอยู่ อุนก็มาบ่อยนะ มาบ่อยจัดๆเลย มีเยอะหลายร่างอยู่พอสมควร แต่ก็ยังสู้พระเอกเราไม่ได้ ทางด้านของไม้ตาย เอ้า สังหารมนุษย์ด้วย ไม้ตายนะฮะ ติดลูกกินแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ลิงนะ ลิงมีประโยชน์ครับ นั่นก็คือ เอ่อ ทำให้สถานะลูกกินแรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือติดลูกกินจะแรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ skill passive ครับ เอ่อ หลบหลีกมนุษย์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ มนุษย์ก็ถือว่าดีนะ เพราะว่าไอ้เผ่ามนุษย์น่ะมันโหดสัตว์รัสเซียเลยจริงๆ เฉพาะเมื่อพลังกายเต็มฮะ ค่าพลังโจมตีทั้งหมดบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลือดเต็มนะฮะ skill แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ability นะฮะ ขอบเขตแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายแรง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮิตแรงบวกหนึ่งครับ ความเสียหายไม่ตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เวลาติดสถานะผิดปกติบวกสองวินาทีครับ ทีมปาร์ตี้ครับ เอ่อ อารันคาสีม่วงโจมตีใส่ศัตรูที่ติดสถานะผิดปกติครับ จะแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลบฉุกเฉินบวกหนึ่งครับ ทะลุกาดสีน้ำเงิน ทะลุกาดไม่สนกฎกติกาของถ้าโจมตีไกลนะฮะ โจมตีสีน้ำเงินได้ผลแน่นอน ลดคุณทามแรง สิบสอง ครับ แล้วก็ตัวสีส้มติดสถานะได้ง่ายขึ้นครับ ประโยชน์หลักๆครับ ริงทำให้สถานะลูกกินแรงขึ้นครับ เมื่อติดลูกกินแรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็สังหารดีนะ สังหารมนุษย์ มีหลบมนุษย์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็มีทะลุกาดสีน้ำเงิน ต่อไปเป็นยามี่แดงครับ ยามี่แดงตัวนี้โจมตีใกล้ครับ แล้วก็มีสถานะอ่อนแรงนะ อารันคาเอสปาด้าฮะ เป็นสาย เอ ที เค หรือว่าสายตีปกตินั่นเอง สังหารไร้สังกัดนะฮะ แล้วก็มี เอ ที เค สูง เจ็ดร้อยเก้าสิบหก เกือบ แปดร้อย เลย ทางด้านของท่าไม้ตาย มีสถานะอ่อนแรง แล้วก็เป็นลิงก์นะฮะ เมื่อติดอ่อนแรงจะแรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นลิงก์ที่ดี อ่อนแรงมีตัวเยอะให้ใช้นะ ต่อไปเป็น skill passive ครับ ก็เอ่อ ไม่ติดไฟ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้ก็ถือว่าดี ด่านไฟเยอะอยู่นะฮะ เอ่อ หลบฉุกเฉินบวกหนึ่งครับ มีโอกาสติดสถานะอ่อนแรงทุกห้าวินาที แจกสถานะอ่อนแรงไปเลยทุกห้าวินาทีติดแน่นอน Ability นะครับ ขอบเขตถ้าโจมตีปกติ ยี่สิบ อืม ความเสียหายถ้าโจมตีปกติ อ่า ห้าสิบ ครับ เพิ่มฮิตถ้าโจมตีปกติบวกหนึ่งครับ อ่า ความเสียหายแรง หกสิบ เวลาติดสถานะผิดปกติบวกห้าวินาที ทีมปาร์ตี้ Arrancar สีแดงโจมตีใส่ศัตรูที่ติดสถานะผิดปกติ จะแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Ability ยุ่งยากนิดนึง Super Armor นะฮะ ยกเลิกการศัตรู คุณสมบัติผู้สังหารแบบธรรมดา สามสิบ แบบกิล ห้าสิบ ความเสียหายถ้าโจมตีสีแดง อ่า ธรรมดา สิบ แบบกิล สามสิบ ตัวนี้ถูกออกแบบมาเพื่อลงดันกิลฮะ ดันกิลไร้สังกัดระยะใกล้ฮะ ประโยชน์หลักๆคือลิงก์ ติดอ่อนแรงแรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แจกอ่อนแรงทุกห้าวิครับ ดันกิลไร้สังกัดระยะใกล้ฮะ ต่อไปเป็นโซมารีฟ้าฮะ โจมตีใกล้ติดแผลฉกรรจ์ Arrancar เอสปาดาสังหารสแตนลิทเทิลสาย เอส พี ทำให้ตายติดแผลฉกรรจ์ครับ ลิงก์ที่ใส่ได้ทั้งสาย skill และสายตีปกติ เมื่อพลังกายเต็ม ค่าพลังโจมตีทั้งหมดบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลิงก์แบบดีจัด ดีโคตร ดีจริงๆ ลิงก์นี้ เป็นลิงก์ที่ใส่ได้ทั้งสองสายสองสายเลย skill passive ครับ บล็อกการหลบหลีกของตัวละคร ทุกสังกัดทุกชนเผ่าครับ เลือดเต็มแรงขึ้น ยี่สิบ ครับ ทีมปาร์ตี้ฟื้นฟูเมื่อเข้า field ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Ability ฮะ ความเสียหายถ้าโจมตีแรง สี่สิบ ฮิตแรงบวกหนึ่ง ไม้ตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ติดสถานะบวกอีก สอง วินาที เมื่อศัตรูติดแผลฉกรรจ์ความเสียหายทั้งหมดบวก หกสิบ หลบฉุกเฉินบวกสอง เพิ่มระยะหลบฉุกเฉิน ยกเลิกกราดครับ ลด cool time แรง สิบสอง ตัวนี้พุ่งได้ดี พุ่งได้ไกล อ๋อ เพราะเขามี คุณสมบัติสังเวียนนั่นเอง เลเวลหนึ่ง สอง ห้าและสิบ เพิ่มค่า status ทั้งหมดบวกสิบ ได้รับไอเทมสำรองเพิ่มบวกสอง ฮิตแรงบวกหนึ่ง Super Armor ที่เลเวลสิบครับ ประโยชน์หลักๆของโซมารีคือทำมาบล็อกการหลบหลีกของทุกสังกัดนะฮะ ลิงก์ที่ดีจัดสังเวียนนะฮะ ก็ ดูดีอยู่นะฮะสำหรับตู้นี้นะผมให้ปูส้มตัวล่างเลยอะ แถวล่างดูดีหมดนะยกเว้น เอ่อยกเว้นตัวสุดท้ายเลยที่แทบจะอาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร หน้าตู้ก็เป็นลิงก์ที่ดี แล้วก็ดูดีแต่ก็ไม่ได้แรงนะฮะ ไม่ถึงกับแรง โอเค ถ้าผมจะเปิดนะผมให้สิบ step พอ ผมคงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเปิดหมดถึง ยี่สิบห้า step นะ อีกอย่างหนึ่งใน สิบ step เขาก็แจกตัวหน้าตู้ให้เราแล้วนะฮะ ก็เอาไปลุ้นกันว่าจะได้ตัวไหน โอเคสำหรับวันนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะฮะสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะฮะ
สวัสดีครับ